วิเคราะห์บอลวันเสาร์ที่ 2 เมษายน พศ 2565 เริ่มเดือนเมษายนนี้ก็เป็น EP ที่ 217 นะครับ คู่แรกวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลครับเจอกับแตนอารวาสวัตฟอร์ดนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามแอนฟิลด์นะครับเตะกันในเวลา 6:30 นนะครับเป็นช่วง 6 โมงเย็นก็เป็นคู่ลิเวอร์พูลนะครับเตะเป็นคู่แรกของศึกพรีเมียร์ลีกในวันนี้นะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับลิเวอร์พูลนะครับอยู่อันดับที่ 2แข่งไปแล้ว 29 นัดชนะ 21 เสมอ 6 แพ้ไป 2 เกมยิงได้ 75 เสียไป 20 ประตูมีอยู่ 69 คะแนนครับส่วนฝั่งวัตฟอร์ดอยู่อันดับที่ 18 นะครับแข่งไปแล้ว 29 นัดชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ไป 19 เกมยิงได้ 29 เสียไป 55 ประตูมีอยู่ 22 คะแนนครับผลงาน Head to Head นะครับทั้ง 2 ทีมนี้นับย้อนกลับไปนะครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยฝั่งลิเวอร์พูลครับเก็บชัยชนะมาได้ 8 นัดเสมอกัน 1 นัดแล้วก็เป็นฝั่งวัตฟอร์ดครับเก็บชัยชนะมาได้ 1 นัดครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมานะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการของฝั่งลิเวอร์พูลครับ ก็เป็นลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะมาได้ 8 นัดเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลครับเล่นกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในศึก เอฟเอคัพเป็นลิเวอร์พูลครับเอาชนะไปได้1-0ครับโปรแกรมนัดถัดไปของฝั่งลิเวอร์พูลนะครับก็จะเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลจะเล่นฟุตบอลศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในวันที่ 5 เมษายนที่จะถึงนี้จะเป็นเกมที่ไปเยือนเบนฟิก้านะครับส่วนฝั่งวัตฟอร์ด 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะมาได้ 2 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 6 เกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่วัตฟอร์ดครับ บุกไปเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมาได้ด้วยสกอร์2-1นะครับโปรแกรมนัดถัดไปของวัตฟอร์ดนะครับก็จะเป็นเกมที่แตนอารวาสวัตฟอร์ดเปิดบ้านรอเจอกับลีดยูไนเต็ดในวันที่ 9 เมษายนที่ถึงนี้ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับหลังจากกลับมาจากศึกการแข่งขันในฟุตบอลทีมชาตินะครับลิเวอร์พูลมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 1 รายก็จะเป็นแบ็คขวาตัวเก่งอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับแล้วก็ 1 รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นมิดฟิลด์อย่างนาบี้เกอิต้านะครับโดยที่วันนี้ครับเจอเก้นคล็อปจะวางระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับแนวรับ 4 คนนะครับก็จะเป็นโจโกเมสลงมาแทนเทนนะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับจะใช้โจเอลมาติปจับคู่กับเวอร์จิลฟันไดนะครับแบ็กซ้ายก็จะใช้แอนดรูโรเบอร์สันนะครับ ตรงกลาง 3 คนครับวันนี้จะใช้จอร์แดนเฮนเดอร์สันฟาบินโยแล้วก็ตีอาโกอัลคันตาร่านะครับ3ประสานแนวรุกวันนี้นะครับคาดว่าจะใช้ดีเอโกโชตาโรเบโตเฟมิโนแล้วก็โมเมดซาร่านะครับ ส่วนฝั่งวัตฟอร์ดภายใต้การคุมทีมของรอยฮอดสันนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่1รายก็จะเป็นอิสมาลาซานะครับ1รายที่ไม่ได้ลงทะเบียนในศึกพรีเมียร์ลีกก็จะเป็นแดนนี่โรสนะครับแล้วก็2รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นนิโคลัสเอ็นคูลูกับเชลมี่เอ็นกาเกียนะครับ โดยที่วันนี้ครับรอยฮอดสันจะวางระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นเบนฟอร์เตอร์นะครับแนวรับ 4 คนครับก็จะมีกิโก้เฟมิเนียคิสยองกาบาเซเล่ ซาเมียคาตาโนแล้วก็ฮัสซานกามาล่านะครับตรงกลาง 3 คนนะครับวันนี้จะใช้มุซาซิโซโกอิมรานลูซาแล้วก็ยูรัสคุดก้านะครับแล้วก็ 3 แนวรุกวันนี้นะครับจะใช้ฮวนเอนันเดสโจชัวคิงแล้วก็เอ็มมานูเอลเดนิสนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนและก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยแตกต่างกันอย่างลิบลับเลยนะครับลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่ 2 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับผลงานของลิเวอร์พูลก็ยังดูดีแล้วก็แข็งแกร่งอยู่เสมอนะครับซึ่งถ้าเราไปดูผลประกอบการของฝั่งลิเวอร์พูลนะครับจาก 5 เกมที่ผ่านมาก็เป็นลิเวอร์พูลครับพา win ไป 2 เกมแล้วก็ติดลบไป 3 เกมนะครับส่วนฝั่งวัตฟอร์ดนะครับอยู่อันดับที่ 18 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมนะครับ ผลประกอบการของวัตฟอร์ดนะครับจาก 5 เกมที่ผ่านมาพา win ไป 2 เกม แล้วก็ติดลบไป 3 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 40%เท่ากับฝั่งลิเวอร์พูลเลยนะครับซึ่งคู่นี้นะครับเรทราคาเปิดมาที่ลิเวอร์พูลต่ออยู่ที่ 2 ลูกครึ่งนะครับดูทรงแล้วราคาเนี่ยก็จะสวิงอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งกับ 2 ลูกควบนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าจะอยู่ฝั่งลิเวอร์พูลต้องชนะ 3 ลูกขึ้นไปนะครับซึ่งถ้าเรามาวิเคราะห์จากตัวผู้เล่นเนี่ยถ้าเป็นผู้เล่นชุดนี้นะครับเจอเกนคล็อปก็จับผู้เล่นชุดใหญ่ลงเล่นหมดเลยเว้นเสียแต่จะขาดตำแหน่งสำคัญก็ตรงที่ตำแหน่งของเชนนะครับก็จะเป็นโจโกเมสทำหน้าที่แทนนะครับซึ่งวันนี้ครับฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลมีการลุ้นแชมป์เป็นเดิมพันนะครับฉะนั้น เกมนี้ลึกๆแล้วผมเชื่อว่า 3 แต้มเนี่ยลิเวอร์พูลไม่พลาดแน่นอนนะครับซึ่ง เรทที่เปิดมานะครับ2ลูกครึ่งนะถ้าเป็นราคานี้เลยก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลด้วยศักยภาพผู้เล่นที่มีอยู่ในชุดนี้นะครับดูเหนือกว่าทีมเยือนอย่างวัตฟอร์ดค่อนข้างจะชัดเจน 3 แต้มอยู่ฝั่งแอนฟิลด์แน่นอน ทีนี้เราต้องมาลุ้นกันว่าลิเวอร์พูลจะกดอีก 2 ลูกได้ไหมอย่างที่บอกนะครับการลุ้นแชมป์ปีนี้ลูกได้เสียมีผลด้วยดังนั้นครับผมเชื่อว่าเกมวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านยำใหญ่ใส่วัตฟอร์ด ฟันธง เรามากันที่คู่ที่2นะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกคู่3ทุ่มนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างหมาป่าวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์นะครับเจอกับสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านะครับ คู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามโมลินิวสเตเดียมนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านวูล์ฟแฮมป์ตันอยู่อันดับที่ 8 แข่งไปแล้ว 30 นัดชนะ 14 เสมอ 4 แพ้ไป 12 เกมยิงได้ 31 เสียไป 26 ประตูมีอยู่ 46 คะแนนครับ ส่วนฝั่งแอสตันวิลล่าอยู่อันดับที่ 9 แข่งไปแล้ว 29 นัด ชนะ 11 เสมอ 3 แพ้ไป 15 เกม ยิงได้ 41 เสียไป 40 ประตูมีอยู่ 36 คะแนนครับ ผลงาน Head to Head นะครับทั้ง 2 ทีมนี้ 10 เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นฝั่งวูฟครับเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัด เสมอ 2 แล้วก็เป็นฝั่งแอสตันวิลล่าครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมานะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการเนี่ยเป็นฝั่งวูฟตันเก็บชัยชนะมาได้ 4 นัด แล้วก็แพ้ไป 6 เกม ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่วูฟนะครับเสียท่าแพ้ให้กับลีดไปด้วยสกอร์3-2 ครับ โปรแกรมนัดถัดไปของวูฟก็จะเป็นเกมที่วูฟนะครับจะไปเยือนนิวคาสเซิลในวันที่ 8 เมษายนที่จะถึงนี้ครับ ส่วนฝั่งแอสตันวิลล่านะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะมาได้ 4 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 4 เกม ซึ่งเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่วิลล่าเปิดบ้านแพ้ให้กับอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์1-0 ครับ โปรแกรมนัดถัดไปของวิลล่าก็จะเป็นเกมที่วิลล่าจะลงเล่นในวันที่ 9 เมษายนเปิดบ้านรอเจอกับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ ฝั่งเจ้าบ้านวูฟตันรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ 2 รายก็จะเป็นไคยาน่าโฮเวอร์กับลูเบนเนเวสนะครับหนึ่งรายที่ติดโทษแบนก็จะเป็นลาอูกิมาเนสนะครับแล้วก็ 2 รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นเปโดเนโตกับเนลสันเชเมโดนะครับ โดยวันนี้นะครับคาดว่าบูโน่ลาเก้จะวางระบบ 3-4-2-1 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นโชเซซานะครับแนวรับ 3 คนครับก็จะมีวิลลี่โบลี่คอนเนอร์โคอาดี้แล้วก็โรแมงซาอิดนะครับตรงกลาง 4 คนนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาก็จะใช้จอห์นนี่กาสโตฝั่งซ้ายก็จะเป็นรายานไอนูรี่นะครับคู่ตรงกลางจะใช้ชาวมูตินโยจับคู่กับเลอันดอร์เดนกองเกอร์นะครับ ตัวสร้างสรรค์เกมวันนี้นะครับจะใช้ดานิเอลโปเดนเล่นคู่กับทินเชานะครับแล้วก็หน้าเป้าวันนี้นะครับจะวางกวางฮีชานศูนย์หน้าชาวเกาหลีใต้จะลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับ ส่วนฝั่งแอสตันวิลล่านะครับภายใต้การคุมทีมของสตีเฟนเจอราร์ดนะครับรายงานผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่1รายก็จะเป็นคอตนี่เฮาส์นะครับ1รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นเมอร์เวลัสนากัมบ้านะครับโดยวันนี้นะครับคาดว่าเจอราร์ดจะวางระบบ 4-3-2-1 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นเอมิเลียโนมาร์ติเนสนะครับแนวรับ 4 คนครับฝั่งขวาก็จะเป็นแมตตี้แคทฝั่งซ้ายก็จะใช้ลูก้าดีนนะครับคู่เซนนะครับจะใช้ไทรอนมิงจับคู่กับเอซี่คอนซ่านะครับตรงกลาง 3 คนนะครับก็จะมีจอห์นแม็กกิน ดักลาสลุยแล้วก็จาคอบแรมซี่นะครับตัวปั้นเกม 2 ตัวครับวันนี้จะใช้ฟิลิเป้คูตินโยเล่นคู่กับเอมิเลียโนบูเอนเดียนะครับแล้วก็หน้าเป้าวันนี้จะวางออลลี่วัตกินที่นัดที่แล้วกับทีมชาติอังกฤษวัตกินก็ยิงประตูให้กับทีมชาติได้ด้วยนะครับซึ่งวันนี้จะลงเล่นเป็นตัวจริงและพร้อมลงล่าตาข่ายในเกมวันนี้ครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ ทั้งฟอร์มการเล่นและก็ผลงานเนี่ยไม่ต่างกันมากนักนะครับเจ้าบ้านวูฟแฮมป์ตันอยู่อันดับที่ 8 นะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุด ชนะมา 2 แล้วก็แพ้ไป 3 เกม ผลประกอบการของวูฟจาก 5 เกมที่ผ่านมาพา win ไป 2 เกม แล้วก็ติดลบไป 3 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 40% นะครับ ส่วนฝั่งแอสตันวิลล่าฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับ ผลประกอบการของฝั่งวิลล่าจาก 5 เกมที่ผ่านมาพา win ไป 3 เกม แล้วก็ติดลบไป 2 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 60% นะครับซึ่ง rate ราคาคู่นี้นะครับเปิดมาที่ราคาเสมอนะครับถ้าเรามาวิเคราะห์จากตัวผู้เล่นและขุมกำลังเนี่ยทั้ง 2 ทีมค่อนข้างจะสูสีกันนะครับเจ้าบ้านครับก็จะเสียเปรียบเล็กน้อยจากการที่ขาดตัวหลักไป 2 ราย ก็จะเป็นรูเบนเนเวสห้องเครื่องของทีมนะครับวันนี้ไม่มีชื่ออย่างแน่นอนกับหน้าตัวเก่งอย่างลาอูคิมาเนสนะครับซึ่งก็จะใช้ควางฮีชานลงมาล่าตะข่ายแทนนะครับซึ่งผลงานของวูฟที่ผ่านมาก็ระยะหลังนะครับก็ค่อนข้างจะสวิงยังไม่ค่อยนิ่งนะครับ แล้วก็นักเตะที่น่าจับตามองของวูฟในชุดนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับ3รายชื่อที่บอกไปเมื่อกี้เลยก็จะเป็นรูเบนเนเวสควางฮีชานแล้วก็ลาอูจิเมเนสทั้ง3รายนำดาวซัลโวของทีมอยู่นะครับส่วนฝั่งวิลล่านักเตะที่น่าจับตามองก็จะเป็นโอลี่วัตกิน จาคอบแรมซี่แล้วก็แดนนี่อิงนะครับซึ่งในรายของวัตกินช่วงนี้ก็กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เพิ่งยิงให้กับทีมชาติอังกฤษมาได้ก็เรียกได้ว่าสร้างขวัญและกำลังใจมาได้เป็นอย่างดีนะครับบวกกับตัวสนับสนุนแนวรุกอย่างฟิลิเป้คูตินโญ่ที่มาอยู่กับวิลล่าแล้วก็โชว์ผลงานได้ดีนะครับโดยที่วันนี้นะครับสถานการณ์ของทั้ง2ทีมเนี่ยวิลล่าทีมเยือนนะครับไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับในฤดูกาลนี้ก็เรียกได้ว่า เตะให้ครบตามโปรแกรมเท่านั้นเองนะครับส่วนฝั่งวูฟนะครับยังมีลุ้นพื้นที่ยุโรปอยู่นะครับฉะนั้นแต่ละเกมของวูฟที่เหลือนะครับต้องพยายามเน้นแล้วก็เก็บ3แต้มให้ได้นะครับคู่นี้วัดกันที่แรงจูงใจนะครับฝั่งวูฟแฮมป์ตันมีมากกว่าคุณภาพผู้เล่นนะครับค่อนข้างจะสูสีกันนะครับฟอร์มการเล่นก็ไม่ต่างกันมากดังนั้นครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านวูฟแฮมป์ตันที่ต้องลุ้นพื้นที่โซนยุโรปนะครับฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่าเจ้าบ้านวูฟน่าจะเน้นอีกหนึ่งเกมคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่วูฟแฮมป์ตันเฉือนชนะฟันธง เราไปกันที่คู่ที่3นะครับเป็นคู่ระหว่างสิงห์บลูเชลซีนะครับเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านเชลซีอยู่อันดับที่ 3 แข่งไปแล้ว 28 นัดชนะ 17 เสมอ 8 แพ้ไป 3 เกมยิงได้ 57 เสียไป 19 ประตูมีอยู่ 59 คะแนนครับส่วนฝั่งเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับที่ 15 นะครับแข่งไปแล้ว 30 นัดชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ไป 16 เกมยิงได้ 33 เสียไป 47 ประตูมีอยู่ 30 คะแนนครับผลงาน Head to Head นะครับทั้ง 2 ทีมนี้เคยเจอกันอยู่ 5 ครั้งนะครับเป็นฝั่งเชลซีเก็บชัยชนะมาได้ 4 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดครับไม่เคยเอาชนะเชลซีได้เลยจากรอบ 5 เกมที่ผ่านมานะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้นะครับผมจะไปให้ทัศนะและทีเด็ดกันในไลน์สำหรับคู่นี้นะครับเพื่อนๆท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ไลน์ @jos88 ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อน เพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ VVIP กันได้ครับ เรามากันที่คู่ที่ 4 นะครับเป็นคู่ระหว่างเบอร์ลี่ครับเจอกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามเทิร์ฟมัวนะครับเตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านเบอร์ลี่อยู่อันดับที่ 19 แข่งไปแล้ว 27 นัดชนะ 3 เสมอ 12 แพ้ไป 12 เกมยิงได้ 22 เสียไป 38 ประตูมีอยู่ 21 คะแนนครับ ส่วนฝั่งแมนซิตี้อยู่อันดับที่ 1 นะครับ แข่งไปแล้ว 29 นัด ชนะ 22 เสมอ 4 แพ้ไป 3 เกม ยิงได้ 68 เสียไป 18 ประตูมีอยู่ 70 คะแนนครับ ผลงาน Head to Head นะครับ ทั้ง 2 ทีมนี้เคยเจอกันอยู่ 10 ครั้งเนี่ย เบอร์ลี่ไม่เคยเอาชนะซิตี้ได้เลยนะครับ เสมอกันไป 1 ครั้งแล้วก็เป็นฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะไปได้ 9 ครั้งครับ ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมานะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเบอร์ลี่เก็บชัยชนะมาได้ 2 นัดเสมอ 4 แล้วก็แพ้ไป 4 เกม ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่เบอร์ลี่ครับแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดไปด้วยสกอร์ 2-0 ครับ โปรแกรมนัดถัดไปของเบอร์ลี่ก็จะเป็นเกมที่เบอร์ลี่รอเปิดสนามเทิร์ฟมัวรอที่จะเจอกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันในวันที่ 6 เมษายนที่จะถึงนี้ครับ ส่วนฝั่งแมนซิตี้นะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะมาได้ 7 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่ซิตี้ครับบุกไปเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมาได้ด้วยสกอร์ 4-1 ครับโปรแกรมนัดถัดไปของซิตี้นะครับก็จะมีคิวลงเตะศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมที่ซิตี้ครับรอเปิดถิ่นเอติฮัดสเตเดียมจะเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านเบอร์ลี่ภายใต้การคุมทีมของชอนไดนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ 1 รายก็จะเป็นโจฮันกุดมันสันนะครับ1รายที่ติดโทษแบนก็จะเป็นนาธานคอลลินนะครับ3รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นเบนมีมาชัยวิด้าและก็อิลิกปีเตอร์นะครับโดยที่วันนี้นะครับเบอร์ลี่จะมาในระบบ 4-4-2 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นนิกโป๊ปนะครับแนวรับ 4 คนครับฝั่งขวาก็จะเป็นคอนเนอร์โรเบิร์ตฝั่งซ้ายก็จะใช้ชาลีเทเลอร์นะครับคู่ตรงกลางครับจะใช้เบนมีจับคู่กับเจมส์ทาคอฟสกี้นะครับตรงกลาง 4 คนนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นอาร์ลแลมนอนฝั่งซ้ายก็จะใช้ดวายแม็กนิวคู่ตรงกลางก็จะเป็นจอร์จบาวฮิลจับคู่กับแอชลีย์เวดวูดหน้าคู่วันนี้นะครับจะวางวูดเวกฮอตจับคู่กับแม็กเวลกอร์เนตลงล่าตาข่ายคู่กันครับส่วนฝั่งแมนซิตี้รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็มีอยู่1รายก็จะเป็นรูเบนดีแอสนะครับ1รายที่เพิ่งกลับจากการรับใช้ทีมชาติก็จะเป็นเอเมอร์สันนะครับแล้วก็1รายที่ติดโทษคดีก็จะเป็นเบนจามินเมนดี้3รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นจอห์นสโตนไลฮิมสเตอร์ลิงแล้วก็โคพาเมอร์นะครับโดยที่วันนี้คาดว่าเป๊ปกัวร์ดิโอล่าจะวางระบบ 4-3-3 นะครับ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นแอนเดอร์สันนะครับแนวรับ 4 คนนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นคายวอลเกอร์ฝั่งซ้ายก็จะใช้ชาวกันเซโลคู่เซนฮาฟครับจะใช้จอห์นสโตนจับคู่กับอามาริกลาป็อกนะครับตรงกลาง 3 คนครับก็จะมีเควินเดอะบอยโรดี้แล้วก็แบร์นาโดซิวานะครับ3ประสานในหน้าวันนี้นะครับจะใช้แจ็คกิลลิตฟิลโฟเดนแล้วก็ริยัสมาเลสนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ทั้งอันดับตารางคะแนนแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยแตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับเจ้าบ้านเบอร์ลี่อยู่อันดับที่ 19 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะไป 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมผลประกอบการของฝั่งเบอร์ลี่จาก 5 เกมที่ผ่านมาพา win ไป 2 เกมติดลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 40% นะครับส่วนฝั่งแมนซิตี้อยู่อันดับที่ 1 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 3 เสมอ 2 โดยที่ 5 เกมหลังสุดนี้ซิตี้ยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับผลประกอบการของซิตี้จาก 5 เกมที่ผ่านมาพา win ไป 2 เกมแล้วก็ติดลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 40% นะครับ ซึ่งเรทราคาวันนี้เนี่ยเปิดมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ต่ออยู่ที่ลูกครึ่งควบ2นะครับซึ่งคู่นี้นะครับถ้าเทียบจากขุมกำลังกันแล้วเนี่ยฝั่งซิตี้ดูเหนือกว่าค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็เทียบนักเตะกันตำแหน่งตัวต่อตัวปอนต่อปอนเนี่ยซิตี้ดูดีกว่าเยอะเลยนะครับ รวมไปถึงผลงานและสถิตินะครับซิตี้นี่คมมิดเลยนะครับ Head to Head 10 เกมเนี่ยซิตี้เอาชนะสัก 9 เกมแล้วก็เสมอไป 1 เกม 10 เกมหลังสุดซิตี้ไม่เคยแพ้ให้กับเบอร์ลี่เลยนะครับดังนั้นเกมนี้จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ซิตี้จะบุกมาถล่มใส่เบอร์ลี่นะครับเนื่องจากผลคู่แรกลิเวอร์พูลนะครับถ้าลิเวอร์พูลชนะแบบถล่มทลายเนี่ยเกมนี้ซิตี้จำเป็นต้องยิงให้เยอะเหมือนกันฉะนั้นผลคู่ของลิเวอร์พูลจะมีผลโดยตรงต่อคู่ซิตี้ซึ่งจากเรทที่เปิดมาผมยังเชื่อว่าเกมวันนี้ 3 แต้มตกเป็นฝั่งของทีมเยือนอย่างแน่นอนแล้วก็ซิตี้จะยิงเกินเรทราคาต่อรองได้อย่างแน่นอนคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ลุ้นกินเต็มฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 5 นะครับ คู่ดึกสุดของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนวันนี้นะครับ ก็จะเป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับ คู่ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เจอกับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับ คู่นี้จะเตะกันที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ เตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 6 แข่งไปแล้ว 29 นัด ชนะ 14 เสมอ 8 แพ้ไป 7 เกมยิงได้ 48 เสียไป 40 ประตูมีอยู่ 50 คะแนนครับส่วนทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับที่ 10 แข่งไปแล้ว 27 นัด ชนะ 10 เสมอ 6 แพ้ไป 11 เกม ยิงได้ 42 เสียไป 46 ประตูมีอยู่ 36 คะแนนครับผลงาน Head to Head นะครับ 10 นัดหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้เจอกันนะครับ เป็นแมนยูครับเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัด เสมอกัน 2 นัด แล้วก็เป็นฝั่งเลสเตอร์ครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดครับ ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมานะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการของแมนยูเก็บชัยชนะมาได้ 3 นัด เสมอ 5 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่แมนยูครับแพ้ให้กับตราหมีแอตเลติโกมาดริดไปด้วยสกอร์1-0ครับ โปรแกรมนัดถัดไปของแมนยูก็จะเป็นเกมที่แมนยูนะครับจะบุกไปเยือนกูดิสันพาร์ค ของเอเวอร์ตันในวันที่ 9 เมษายนที่จะถึงนี้ครับส่วนฝั่งเลสเตอร์ซิตี้นะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะมาได้ 6 นัดเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 เกม ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่เลสเตอร์เปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปด้วยสกอร์2-1 นะครับ โปรแกรมนัดถัดไปของเลสเตอร์ก็จะมีเกมกลางสัปดาห์ที่รอเจอกับ PSV Eindhoven ในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกในวันที่ 7 เมษายนที่จะถึงนี้ครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีหนึ่งรายก็จะเป็นเอดิสันคาวานี่หนึ่งรายที่ยังติดโทษคดีอยู่ก็จะเป็นเมสันกรีนวูดนะครับ นอกนั้นเนี่ยขุมกำลังของแมนยูก็อยู่กันครบเลยนะครับ โดยวันนี้คาดว่าลาฟลังนิกจะวางระบบ 4-3-3 นะครับ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นดาวิดเดเคอาแนวรับ 4 คนนะครับ ฝั่งขวาก็จะใช้อารอนวานบิสก้า ฝั่งซ้ายก็จะเป็นลุคชอนะครับ คู่เซนเตอร์ฮาฟยังคงจะใช้กัปตันทีมอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์จับคู่กับลาเฟลวารานนะครับ ตรงกลาง 3 คนครับวันนี้จะใช้ปอป็อกบา สกอตแม็กโทมิเน่แล้วก็บรูโน่เฟร์นันเดสนะครับ3ในลูกวันนี้นะครับคาดว่าจะใช้เจดอนซานโชคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็มาคัส แรชฟอร์ดนะครับ ส่วนฝั่งเลสเตอร์ซิตี้นะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ 4 รายก็จะประกอบไปด้วยวินเฟรดเอ็นดีดีแดนนี่วอร์ดไรอันเบอร์ทานแล้วก็เจมมี่วาร์ดี้นะครับ2รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นมาร์คออเบตันกับลุคโทมัสนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าเบนดอนลอเจอร์กุนซือของทีมจะวางระบบ 3-4-3 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับแนวรับ 3 คนนะครับก็จะมีแนวรับ 3 คนนะครับก็จะมีเวสลีย์โฟฟาน่าจอห์นนี่อีแวนแล้วก็ซากะซอยอนซูนะครับตรงกลาง 4 คนนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นเจมส์จัสตินฝั่งซ้ายก็จะใช้ทิโมธีคาสติเย่คู่ตรงกลางครับก็จะเป็นยูริเตนมองจับคู่กับเคนานดิวบิลี่ฮอลนะครับ3แนวรุกครับวันนี้จะใช้เจมส์แมดดิสันเคเรซี่อีเฮนาโชแล้วก็ฮาวิบานนะครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่ ทั้งผลงานบนตารางคะแนนแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยแตกต่างกันเล็กน้อยเจ้าบ้านแมนยูอยู่อันดับที่ 6 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม ผลประกอบการของฝั่งแมนยูนะครับจาก 5 เกมที่ผ่านมาแมนยูพาวินไป 2 เกมแล้วก็ติดลบไป 3 เกมส่วนฝั่งเลสเตอร์อยู่อันดับที่ 10 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม ผลประกอบการของฝั่งเลสเตอร์จาก 5 เกมที่ผ่านมาพาวินไป 3 เกมแล้วก็ติดลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 60% นะครับซึ่งเรทราคาวันนี้เปิดมาที่เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่ออยู่ที่ 1 ลูกนะครับเกมนี้ครับถ้าเทียบกันด้วยคุณภาพผู้เล่นขุมกำลังในเกมวันนี้นะครับค่อนข้างจะสูสีกันถ้าเทียบผู้เล่นกันตัวต่อตัวปอนต่อปอนเนี่ยทีมเจ้าบ้านดูดีกว่านะครับแต่ถ้าพูดถึงการเล่นเป็นทีมนะครับฝั่งเลสเตอร์ดูดีกว่านะครับซึ่งทั้ง2ทีมนะครับสถานการณ์ก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันเลสเตอร์ซิตี้ ในลีกไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับส่วนทางกับฝั่งแมนยูที่ยังต้องลุ้นพื้นที่โซนยุโรปอยู่ดังนั้นในทุกๆเกมของแมนยูก็จะเน้นเป็นพิเศษเนื่องจากฟุตบอลถ้วยที่มีอยู่ก่อนหน้านี้แมนยูตกรอบไปหมดแล้วนะครับก็จะเหลือแค่บอลลีกอย่างเดียวที่ต้องเน้นทำอันดับตารางขึ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรปให้ได้ดังนั้นครับเกมวันนี้แรงจูงใจฝั่งเจ้าบ้านน่าจะมีมากกว่าบวกกับฝั่งเลสเตอร์นะครับที่ต้องถนอมตัวผู้เล่นเพราะว่าเกมกลางสัปดาห์มีนัดที่จะรอเจอกับ PSV Eindhoven ในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกดังนั้นครับเกมวันนี้ผมเชื่อว่าเลสเตอร์ในลีกไม่มีลุ้นอะไรแล้วแต่เกมนี้นะครับก็อย่างที่บอกเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีอีกหนึ่งเกมนะครับส่วนสถิติหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับผลงานการเล่นในบ้านของแมนยูนะครับแมนยูครับยามที่ได้เล่นโอลด์แทฟฟอร์ดในฤดูกาลนี้จาก 15 เกมนะครับแมนยูชนะไป 8 เกมเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 4 เกมนะครับก็เรียกได้ว่าการเล่นในบ้านในฤดูกาลนี้ก็ยังมีมาตรฐานที่ดูดีอยู่นะครับส่วนฝั่งเลสเตอร์การเล่นเป็นทีมเยือนในฤดูกาลนี้ จาก 13 นัดนี้นะครับเลสเตอร์ชนะไปได้เพียงแค่ 3 นัดเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปถึง 7 เกม 13 เกมจากการเล่นเป็นทีมเยือนของเลสเตอร์ เสียประตูไปถึง 27 ประตูเรียกได้ว่าค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับคู่นี้นะครับถึงแม้ว่าเลทเปิดมาถึง 1 ลูกค่อนข้างจะแพงผมเชื่อว่าเกมวันนี้แมนยูน่าจะเก็บ 3 แต้มได้แต่เราต้องมาลุ้นกันหน่อยว่าแมนยูวันนี้จะยิงเกินเลทราคาที่ต่อรองได้หรือเปล่าดังนั้นครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลุ้นเม็ดที่ 2 ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับมีคู่ไหนที่ผมฟันธงแล้วถูกใจเพื่อนๆหรือว่ามีคู่ไหนที่ผมฟันธงแล้วขัดใจก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้วิเคราะห์ไปนะครับผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกลิเวอร์พูลกับวัตฟอร์ดคู่นี้ผมขอต่อไปที่ลิเวอร์พูลคู่ที่2ครับวูฟกับวิลล่าผมเลือกวางไปที่วูฟคู่ที่3ครับเชลซีกับเบรนท์ฟอร์ดเป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้เพื่อนๆที่ต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับคู่ที่4ครับเบิร์นลี่ย์กับแมนซิตี้คู่นี้ผมเลือกต่อไปที่ซิตี้คู่ที่5ครับแมนยูกับเลสเตอร์คู่นี้ผมเลือกต่อไปที่แมนยู กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ LINE นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ VVIP กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ